อ้วนแล่นเลยเร็ว เบิ่งหน่อไม้แม่ยายตากันนะเป็นตา อู้หน่อไม้แม่ยายตาแม่ พุ่นน่ะ มีลักไปแกงพอดีตัวนั้น ได้แกงหนึ่งพอดีเลย มาหาร้อยหน่อไม้คนไปแกงอยู่ เอาเขาไปให้ เขาเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งขึ้นมาเหรอไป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 เล่นน้ำไป เมียยางบ่ท่านขึ้นมาส่องเบิ่งว่าเฮาสิไปนำเจ้าของบ่ เอาเขามาให้ไก่ คอกหมูจ้ะห่านบ่อยู่แล้ว ห่านเอาไปให้ หมูเขาเลี้ยงแล้ว อ้วนเฮ็ดหยังมามาหมูสิตอดอุ้ย ขุดหนูดีดี ไปเล่นน้ำไปแม่เอาอันเขาไปให้ไก่กัน คอกหมูจ้ะ คอกหมูร้างบ่ได้เลี้ยงหมู2-3 ปีละ เดี๋ยวหาทุนก่อนสิเลี้ยงอีกเยอะ แหมเหลือลูกจักโตสี่โต นึกว่าแต่แมวกินเบิดแล้วฮะพี่มา ห่านบ่เหลือแล้วเหลือแต่ไก่ เหลือแต่ไก่กับ กบกับหอย นะ กบบบ <laughs> กบบบบเบบอันนี้ก็ หอย เบิ่งกันนะ พอ แล้วแต่เห็นนะ ใหญ่ละ ไปแอบอยู่ไสแน่ละบุ ไอ้ก็เลยบ่ให้อาหารเทละหลายเอาให้อัน ใบผักตำนินกับอัน ใบอันไชยา ใบไชยา นะ ห่านไปแล้วเอาไปให้เพื่อน เอาไปให้หมู่ ที่เคยเอาไอ้ ไปให้เขาเลี้ยงเขามีสี่ห้าตัวอยู่ ก็เลยเอาตัวอยู่นี่ไปตืมกัน มันจะได้มีเพื่อน จะได้มีเพื่อนคุยเทใส่หนีเด้อแม่เธอเทใส่หนีเลยเด้อ อุ้ยเทใส่หนีพร้อม เนี่ย เป็นข้าวอัน ข้าวเย็นมันแข็งแช่น้ำเนาะจ้ะ ก็เลยเอามาให้กินบ่มันก็กินบ่เท่าใดดอก ส่วนมากก็สิมีแมว กับนก มากิน ไก่ก็มีบ่หลาย เพราะว่ามันมีแมว แมวป่า บ่ลูกออกมาก็แมวก็เอาไปกินหมด มีตัวนี้ล่ะ ตัวนี้มันฮ้ายเด้ มันตอดคน มันไล่ตอดคนเด้ ลูกสี่โตติ สี่หรือห้า ก็เหลือส่ำเก่าอยู่ มื้อนี้อ้อมสิเอาข้าวปลูกลงไปผึ่งแดด ข้าวปลูกนาปัง เอาลงไปผึ่งแดดแล้วก็สิเอามาแช่น้ำเบิ่ง สิเอามาเพาะเบิ่งว่าออกหน่อดีบ่ ถ้าออกหน่อบ่ดีนี่จบเลย คือได้ขายให้เป็ดหมดเลย ถ้าออกบ่ดี คือต้องหาทุนซื้อข้าวปลูกใหม่ อันนี้เป็นข้าวปลูกสองนาเลยเนาะจ้ะเนาะ เอาไว้แบบเอาไว้เผื่อนะ เป็นข้าวปลูกนาปัง ข้าว 4 เดือน 4 เดือนหรือว่า 110 มื้อนี่ล่ะ ชื่อข้าวอีหยังอ้อมก็อ้อมบ่รู้ <laughs> อ้อมบ่แม่นบ่รู้เด้ อ้อมจื่อชื่อเพิ่นบ่ได้ เออ พ่อใหญ่หนงลาวมักแบบสรรหา แหม ลาวมักสรรหาพันธุ์ข้าวปลูกมาใหม่อยู่เรื่อยๆ แม่นหยังบ่ติ เบิ่งแหน่ มาลักไข่อยู่นี่ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิบ่เหี่ยมันตินี่ โอ้ย ไปหาแนวมาใส่ให้เพิ่นใหม่กัน อันนี้บ่ อันนี้ก็สิสูง ก็สิโงยบับ เอาอันนี้ดอก อ๋อ นี่ เอาอันนี้ อันนี้จั่งบ่สูงปานใด เป็นตาหน่ายแท้น้อ คอกไอ้ ฮางก็บ่อึดบ่อยากเด้ ฮางเฮ็ดไว้ถ่าเต็มอยู่ ตัวใดบุนี่ มาไข่หม่องเขาบ่ให้ไข่ หม่องนี้เป็นถุงปุ๋ย ถุงปุ๋ย แต่ว่าบ่ได้หว่านง่ายดอก อีกประมาณ 2 เดือน 3 เดือนพุ้นล่ะจั่งสิได้หว่าน เป็นไอ้ปุ๋ย ปุ๋ยหมัก อ้อมว่าสิเลี้ยงแบบ สิเลี้ยงปิด ถ้าสิเลี้ยงไก่นะ สิไปเลี้ยงอยู่หม่องคอกงัวเก่า แต่ซั้นก็สิเอาออกหมดเลย บ่เลี้ยงแล้ว เพราะว่าพ่อใหญ่หนุ่งลาวเริ่มเอาอะไหล่ เอาของเฮ็ดนานะจ๊ะ พวกควยเหล็ก พวกเนี่ย พวกปุ๋ย พวกข้าว พวกหยังลงมาไว้คอกหมูแล้ว ลาวว่าไก่มันมาขี้ใส่ มันนั่นบายนั่นบายนี่ยาก ลาวเลยบ่อยากให้เลี้ยง เดี๋ยวอ้อมตั้งไว้ก่อนเด้อ ลาวว่ามันขี้ใส่ของ มันสกปรก มันบายยาก ว่าซั่นว่า แล้วลาวเลยบ่อยากให้เลี้ยงไก่ เป็นตาอันนั้นบ่ เป็นตาพังบ่ อ้อมก็เลยแบบแล้วแต่ว่าไก่เพิ่นสิแพร่หรือบ่แพร่นะ เพราะว่ามันมีกันแมวป่าจ้ะ แล้วมันบ่ไปไสเด้ เพราะว่ามันก็อาศัยกินข้าวนำไก่กับอัน อีกอย่างหนึ่งอันปู่กับย่า เพิ่นเหลือตนแหม เพิ่นก็แบบเอาข้าวมาให้มันกิน เห็นเพิ่นเอาข้าวมาให้ ตอนแรกเพิ่นเอาข้าวมาให้กินอยู่นี่แหละ เพิ่นว่าถ้ามันกินข้าวอิ่มแล้วมันคือสิบ่ไปกินไก่น้อยว่าซั่น บ่แม่น ก็กินคือเก่า <coughs> อ้อมก็เลยเลี้ยงไว้แบบว่า เดี๋ยวรอไปให้ผู้อื่นเลี้ยง เพราะว่ามันเหลืออีกบ่หลายตัว ยายสันก็เอาไปไว้นา บัดนี้เอาไปไว้นาก็สิไปกินข้าวอัน ข้าวนาปังที่เฮาหว่านเด้ เออ จักสิเฮ็ดจั่งใดบ่ แต่ว่าถ้าอ้อมว่าสิล้อม เนี่ย คอกอัน มันเป็นคอกงัวเก่าจ้ะ อ้อมสิเอาดางล้อม ล้อมยาวเลยมานี่จนว่าสุดพุ้นเลย แบบเลี้ยงบ่ปล่อยแหม แต่ว่าใจอ้อมว่าถ้าสิให้เลี้ยงบ่ปล่อย อ้อมอยากเลี้ยงไก่ไข่ คือให้เพิ่นย่าง เพิ่นก็สิมีบริเวณกว้างอยู่ ย่างออกมาทางนอก มันเป็นอัน คอกเก่าอ้อมเคยเฮ็ดไว้เนี่ย ตอนนั้นจ้ะ แต่ตอนนั้นมันมีหมู มันมีหมู อ้อมบ่ปล่อย แล้วอ้อมเลี้ยงแบบ เลี้ยงไก่ แล้วก็เลี้ยงเป็ด แล้วก็เลี้ยงห่านไว้ในนี่นะ เออ อ้อมบ่ปล่อย อ้อมสิล้อมยาวเลยเด้ พุ้น จนว่าฮอดอัน หม่องฝั่งทางนั้นนำ อ้อมก็เลี้ยง มันเป็นดางอยู่ มันเป็นดางแบบเนี้ย ดางพลาสติกแบบเนี้ย แล้วก็เป็นดางเชือกแบบเนี้ย เลี้ยง อันนี้ก็เป็นประตู บัดนี้พอแต่บ่มีหมูแล้วอ้อมเลยปล่อย เออ ตอนนั้นหลายกว่านี้จ้ะ เป็ด ห่าน เป็ด ห่าน ไก่ แล้วก็มีไก่ไข่ ไก่ไข่ อู้ หลาย 50-60 ตัว เนี่ย หม่องเนี่ย อ้อมก็จะเฮ็ดให้ออกมา หม่องนี้ตอนนั้นอ้อมจะเลี้ยงอัน ก่อนหน้าอ้อมสิเอาเป็ด เอาห่านมาใส่ อ้อมจะเลี้ยงอัน ไก่ไข่ เออ ไก่ไข่ อันหนาม มันสิมีหนามทางนอก มันสิมีหนาม อ้อมบ่ถาง เพราะว่ากันหมา ย่าว่ามันรก ย่าก็เลยไปถางต้นหนาม ต้นหนามไมยราบ หนาม โอ้ย บ่แม่น หนามอีหยังแหลมๆ นั่น บ้านอ้อมเอิ้นหมากโง่เลี่ยนั่นเนาะ ต้นหนามแหลมๆ เราไปถาง ถางออกบัดนี้ มันเป็นฮูนิดๆ หน่อยๆ หมามันก็หมุ่นเข้ามาได้ เข้ามาสองเทื่อ บัดนี้เทื่อที่สองจั่งก็เลยฮู้จักว่าเป็นหมาไผนั่นล่ะ ก็เลยไปบอกเพิ่นให้เพิ่นผูก แต่ก็บ่ได้อัน เอาค่าเสียหายอิหยังนำเพิ่นดอก พ่อพระ <laughs> พ่อพระใจดีหลาย เห็นบ่ กินส่ำนี่อะจ้ะ เนี่ย มันก็พากันหนีเหรอ บัดนี้ก็สิมีแต่นกล่ะ นกกำลังมา เดี๋ยวสิเอาอันอาหารให้กบ อันนี้ก็ตู้อะไหล่ของหมูตะกี้เนาะจ้ะเนาะ มียาหมู เข็มฉีดยา โน่นนี่นั่นเยอะแยะ เดี๋ยวเพื่อได้เลี้ยงอีกในอนาคต ก็เลยเก็บไว้จักหน่อย <laughs> กบอบ ตาเหลี่ยมมองๆ โผงเบิ่งเพิ่นจกโผง นี่ อีปูคือกบนี่ จกฮูอยู่คืออีหยังแท้นี่ ฮะ ใส่เบิ่งกันนะ ไม่อีหยังนี่ คือมีโผง คือมีอีหยัง ห้อยขวด อีหยังอะ คลิปนี้กะพามาชมบรรยากาศคอกหมูคอกไก่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้กำลังใจอ้อมช้อยบ้านนาเด้อจ้ะ ขอบคุณ สวัสดีจ้า